จุรินทร์เค้นรัฐบาลประกาศจุดยืนแก้รัฐธรรมนูญไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์สสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เพื่อให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับซึ่งรัฐสภาจะมีการพิจารณาวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีร่างกฎหมาย สาม ฉบับคือพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยว่าทั้งสามร่างมีความแตกต่างกันทั้งจำนวนและที่มาของสสรที่จะมาทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ไม่ว่าร่างใดต้องยึดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุว่าสสรต้องไม่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน อย่างไรก็ตามตนเคยถามรัฐบาลมาแล้วครั้งหนึ่งในที่ประชุมรัฐสภาในวันที่รัฐบาลแถลงนโยบายว่าหากมีร่างใดก็ตามอนุญาตให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่มีข้อแม้เรื่องการห้ามแตะหมวดหนึ่งหมวดสองซึ่งหมวดหนึ่งว่าด้วยรูปแบบของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหมวดสองว่าด้วยพระมหากษัตริย์รัฐบาลชุดนี้มีจุดยืนจะโหวตให้ร่างที่ไม่ได้ห้ามแตะหมวดหนึ่งหมวดสองหรือไม่แต่ไม่ได้รับคำตอบเพราะคำตอบที่ได้เป็นคำตอบในประเด็นอื่นจึงขอถามจุดยืนของรัฐบาลต่อประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะเห็นว่ารัฐบาลต้องมีความชัดเจนในเรื่องนี้ซึ่งเป็นจุดยืนที่หลายพรรคการเมืองเคยยึดถือมาโดยตลอดรวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ว่าสนับสนุนให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรได้แต่ต้องไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง นายจุรินทร์กล่าวว่าการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทราบจากวิปว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้เวลาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีซึ่งตนจะเป็นผู้หนึ่งที่จะขอร่วมอภิปรายโดยจะใช้เวลาเพียงสั้นๆ